ไปต่อกันที่จังหวัดสตูลค่ะ จังหวัดสตูลค่ะ ขานรับกลไกการบริหารการสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้ SBIC นะคะ หลังสำนักประชาสัมพันธ์เขต หก ได้มีการลงพื้นที่ชี้แจงแนวทางการดำเนินงานผ่าน สาม กลไกหลักค่ะ นายเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลค่ะ ได้เป็นประธานในการประชุมแนวทางการดำเนินงานตามกลไกการบริหารการสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้ Southern Border Information Center นะคะ โดยมีดรธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต หก และหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ในจังหวัดสตูล รวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดด้วย มีตัวแทนส่วนราชการในฐานะผู้แทน ยี่สิบ กระทรวงในจังหวัดสตูลเข้าร่วมค่ะ
ดรธีรพงษ์เพชรรัตน์ค่ะกล่าวว่า SBIC เกิดจากแผนงานบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่กำหนดให้กรมประชาสัมพันธ์เป็นเจ้าภาพดำเนินแผนงานสร้างความเข้าใจประชาชนทั้งในและนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีหน่วยงานภาคใต้แผนประกอบด้วยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กองทัพบกและกองทัพเรือในการสร้างกลไกการสื่อสารเพื่อให้เกิดเอกภาพประชาชนมีความรับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเกิดความเชื่อมั่นความเชื่อมั่นการดำเนินงานของภาครัฐซึ่ง SBIC ประกอบด้วยสามองค์ประกอบหลักคือ ไอ ดี ไอ อาร์ และ ไอ เอ โดยจะเริ่มอย่างเป็นทางการในวันที่ หก มิถุนายนนี้ค่ะ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลก็กล่าวด้วยนะคะว่าเชื่อมั่นว่ากลไกที่จะเป็นการนำกลไกดังกล่าวเนี่ยค่ะมาขับเคลื่อนเพื่อตอบสนองการแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่จะทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาต่างๆแบบสำเร็จแล้วก็เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ